สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ
อ่าโจครับ
คุณโจ
ครับโจจตุพล
คุณโจจตุพลมาจากที่ไหนเอ่ย
อ่าเชียงรายครับ
มาจากจังหวัดเชียงราย
ครับ
เดินทางมายังไงคะเนี่ย
อ่าพอดีบินมาแล้วก็
อืม
ต่อแท็กซี่มา
คุณโจทำอะไรมาก่อนคะที่
อ่าที่
มาเข้าคอร์สที่เนี่ยค่ะ
อ่าที่ผ่านมาก็ทำจัดสรรที่ดินขาย
อืม
แล้วก็มี plan ว่าจะสร้างบ้านขายก็เลยอ่ามาเรียนการทำโฆษณา
อ่ามาเรียนการตลาดการขายนะคะเกี่ยวกับการออนการขายแบบออนไลน์นะคะ
ค่ะใช่ครับ
เพราะสมัยนี้ขายเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว จากการที่เข้ามาสัมมนานะคะ
ครับ
อ่ามีความรู้สึกยังไงบ้างกับคอร์สของเราที่จัดขึ้นนะคะ
ในคอร์สนี่ก็ดีครับเพราะว่าคนก็ไม่เยอะเนาะแล้วก็
ค่ะ
อ่า ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้และอ่าทำให้เราเข้าใจได้แล้วก็เอ่อเรียนรู้ได้ทันครับ
อือฮึคาดหวังอะไรไหมคะ จากการสัมมนาครั้งนี้
ครับ มีความคาดหวังครับผมเพราะว่า
ค่ะ
เราตั้งใจที่จะทำการตลาดอาออนไลน์
แล้วก็สุดท้ายเนาะมีอะไรฝากจากอ่าฝากน้องๆหรือเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลงคอร์สแล้วสนใจ บ้างคะ
อ่าผมคิดว่าคอร์สนี้เอ่อน่าจะตอบเอ่อโจทย์สำหรับคนที่สนใจที่จะทำการตลาดอ่า
อืม
จริงๆไม่ใช่แค่อสังหาเนาะ
ค่ะ
อ่าสินค้าทั่วไปก็น่าจะตอบโจทย์ได้ครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะขอบคุณคุณโจ้มากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับ